กราบสวัสดีครับผมทอย Toy Kitsada ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวเจ้าตัวเลนส์ EF ยี่สิบ สามสิบห้า มิลลิเมตร F สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า USM นะครับซึ่งเป็นเลนส์เก่ามากนะครับอายุประมาณ สามสิบ ปีแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดู insert กันก่อนเลยครับผมไป เราจะมาพูดถึงสเปคและ key feature ของมันก่อนนะครับซึ่ง ผมต้องบอกว่ารอบนี้ผมจะอธิบายสเปคค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ผมเข้าใจแล้วมันเป็นเลนส์เก่าแล้วคนก็ บางคนยังเกิดไม่ทันเลยนะอายุ สามสิบ ปีแล้วนะครับผม เริ่มเลยนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอจัดมันนิดนึงนะครับ โอเคครับเจ้าตัวนี้มัน ผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสามนะครับตอนนี้ สองพันยี่สิบสาม นะครับก็เป็นระยะเวลาสามสิบปีนะครับ ซึ่งผมก็จะไม่บอกว่ามันผลิต ช่วงวันไหนเดือนไหนนะครับไม่ละเอียดขนาดนั้นนะครับผมเอาเป็นว่าอายุมันประมาณสามสิบปีนะครับผมทุกคน น้ำหนักของเจ้าตัวนี้มันค่อนข้างเบานะ ปึ๊บ เนี่ยมันอยู่ในกำมือผมได้พอดีเลยนะครับผม น้ำหนักของมันอยู่ที่ประมาณสามร้อยสี่สิบกรัมนะครับผม ก่อนหน้าที่จะออกตัวนี้มันมีเจ้าตัวรุ่นพี่ของมันตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็น ระยะเดียวกันนะครับคือ ยี่สิบ สามสิบห้า เหมือนกันนะครับแต่ตัวนั้นจะเป็น เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วงนะครับเป็นเลนส์ L นะครับผมขอบแดงนะครับ เราจะเห็นว่าเจ้าตัวนี้มัน มี distance scale นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่ม เอ เอฟ เอ็ม เอฟ อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นแหวนโฟกัสนะอันเล็กๆเนี่ยอันนี้เป็นแหวนปรับระยะนะครับ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า นะครับ กระบอกเลนไม่ยืดนะครับทุกคน จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าเลนใช้ฟิลเตอร์ขนาด เจ็ดสิบเจ็ด นะครับใช้หน้าเลนใหญ่มากนะครับ ที่ผมบอกว่ามันเท่ก็เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยข้างหน้ามันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับมันเหมือน เลนส์ cinema เลยนะครับทุกคน แบบนี้นะครับผมได้มาในสภาพที่ค่อนข้างใสมากนะครับผม ในราคาประมาณ ผมบอกตรงนี้เลยก็ได้ครับนะได้มาในราคาประมาณ ห้าพัน บาทนะครับผม เป็นเลนส์เก่าเก็บนะครับ ซึ่งผมจะต้องเอามาติดกับอะแดปเตอร์เพื่อใส่กับ อี โอ เอส อาร์ พี นะครับผม เดี๋ยวมาดูสเปคกันต่อเลยนะครับผม เอ่อเจ้าตัวเนี้ยมันจะมีค่ารูรับแสงอยู่ตั้งแต่ ที่ ยี่สิบ เราจะสามารถดันรูรับแสงไปได้ถึง เริ่มตั้งแต่ สามจุดห้า นะครับ ดันไปได้ถึงประมาณ เอฟ ยี่สิบสอง นะครับผม แล้วก็ ที่ สามสิบห้า มิลนะครับ จะดันค่า f stop ไปได้ที่ ยี่สิบเก้า f เลยนะครับผม ซึ่งประหลาดใจมากนะครับ ได้ไปขนาดนั้นเลยนะครับ แล้วก็ ความ perfect กว่านั้นก็คือ ค่า เอ็ม ที เอฟ กราฟของมันเนี่ย เอ็ม ที เอฟ chart นะครับ ไม่ใช่กราฟ กราฟหรือชาร์ตก็แล้วแต่นะครับ ก็คือมันดีมากเลยนะครับ ในระยะ จากจุดศูนย์กลางแล้วก็ถัดออกไปนะครับ แล้วก็ เกือบเกือบปลายแล้ว แต่ปลายมันจะร่วงอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเลนส์ยุคเก่า เราก็ต้องเข้าใจว่าปลายมันนะมันทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้น เอ็ม ที เอฟ chart ให้ดูนะครับ ว่าที่ระยะ ยี่สิบ กับระยะ สามสิบห้า เป็นยังไงนะครับผม หนึ่งในข้อด้อยของตัวนี้ก็คืออ่าผมต้องบอกก่อนว่า ขอบดำมันเยอะมากนะครับทุกคน เยอะจน ถ้าเราไม่ได้แบบใช้ lens correction ในกล้องนะครับ แก้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เอาไปแก้ในโปรแกรมต่อนะครับผม มันก็หนักมากนะครับ เราต้องเปิด lens correction ตลอดเวลาในการถ่ายนะครับผม แล้วก็ต้องไปแก้ใน Lightroom ต่ออีกนะครับผม ซึ่ง ผมก็ทำใจได้แล้วนะ เพราะว่ามันเป็น เลนในยุคนั้นเนาะ มันผ่านเวลามานานแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อกับกล้อง อี โอ เอส อาร์ พี ก่อนนะครับผม แล้วเรามาดูกันว่า ถ้ามันอยู่ใน อาร์ พี อ่ะ มันจะขนาดไหนนะครับผม อ่ะ นี่นะครับ คือผม ให้มันต่อกับอะแดปเตอร์แล้วอยู่ใน อาร์ พี นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพที่ผมวางบนบนมือให้คนดูนะครับว่า เออ มันอ่ะขนาดไม่ใหญ่เลยนะครับทุกคน แล้วก็ประหลาดใจมาก แล้วก็ถ้าเราติดไมค์ shotgun ขนาดเนี้ยลงไปนะครับ มันก็จะได้แบบเซตที่ ไม่ใหญ่เลยนะครับ สามารถแบกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ระยะ ยี่สิบ สามสิบห้า นี่เป็นระยะที่ vlog สนุกมากนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูการที่ผมเอามันไปเดิน vlog ด้วยนะครับ ว่ามัน มีอาการ jerk อาการสั่นมากขนาดไหนนะครับผม ซึ่ง ผมต้องบอกก่อนเลยว่าประทับใจมากนะครับ นิ่งมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเดิน vlog นะครับ ด้วย เลนส์ ยี่สิบ สามสิบห้า นะครับผม ตอนนี้ที่ระยะ ยี่สิบ นะครับ เปิดกันสั่น เอ่อ ดิจิตอล ไอ เอส นะครับผม ซึ่งตัวเลนส์ไม่มีกันสั่นนะครับทุกคน ดูเอาเองครับว่ามันนิ่ง นิ่งหรือไม่นิ่งยังไงนะครับ เพราะมันเป็น wide นะ มันก็เลยดูนิ่งๆนะครับผม แต่ตอนนี้ ผมเดินถ่ายปกติเลยนะ handheld นะ มันก็จะมี jerk บ้างนะครับผม แต่ถ้าเราอยู่นิ่งๆถ่าย มันก็จะนิ่งมากเลยนะทุกคน คือถ้าเราไม่เดินนะนะ ก็ประหลาดใจเหมือนกันนะครับ เลนส์ที่ไม่มีการสั่น แต่ว่า เลนส์ไม่มีการสั่นและกล้องก็ไม่มีการสั่นในกล้อง อาร์ พี ตัวเนี้ยเออแล้วไปถ่ายแบบ เดินถือ vlog เนี่ยมันก็ พอใช้ได้นะครับ แต่ว่า เวลาเรารู้ว่าอุปกรณ์เรา จำกัดแค่นี้นะครับ เราก็ต้อง เอ่อ รู้วิธีการใช้ของมันนะครับ ของผมก็ น่าจะมีการเดินแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นการหยุดเดินหยุดยืนนิ่งๆนะครับ เพื่อที่จะถ่าย บรรยากาศรอบๆนะครับผม เดี๋ยวไปดู footage กันนะครับผม ไป กว้างนะครับที่ระยะยี่สิบเนี่ย นี่ไม่สุดมือนะครึ่งเดียวเอง จริงๆเจ้าตัวนี้มันมี hood นะครับทุกคน hood ขนาดหน้าเลนส์เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยมันมันชื่อว่า เอ่อ อี ดับเบิลยู แปดสิบสองหรือแปดสิบสามผมจำไม่ได้นะแต่ว่า มันไม่สามารถหาได้แล้วนะทุกคนเราต้อง อ่าชิปปิ้งมาจาก ต่างประเทศนะครับก็คือชิปปิ้งมาจากจีนนั่นแหละ แต่จะเป็น hood เทียบแทนนะครับเดี๋ยวถ้า hood มายังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายลงในคอมมูอีกทีนะครับผมแต่คุณดูสิครับมันเท่มากเลยนะเนี่ย ถ้าเอาไมค์ shotgun เล็กๆติดเข้าไปมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ แบบนี้เลยจบเลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับถือได้สบายเลยนะครับ ถ้าเป็นงาน vlog ที่ผมถ่ายในช่องแบบปกติมันเป็นงานอะไรที่ ไม่ได้ซีเรียสมากใช่ไหมครับเซตประมาณเนี้ยมันเป็นเซตที่ดีมากนะครับในการถ่าย vlog นะครับไม่จำเป็นต้องแบบถือเซตใหญ่ๆนะผมเคยนะผมเคยคิดว่าถ้าเรามีเซตใหญ่ๆมันจะ ช่วยในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้ดีขึ้นมันก็ดีขึ้นจริงนะครับแต่ว่าถ้าเราเป็น ช่องที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือว่า วิดีโอที่เราไปต้องออกไปนอกสถานที่เราก็ต้องเจอผู้คนเยอะๆนะครับการที่มี system เล็กๆเนี่ยไม่เป็นที่สนใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ perfect มากเลยนะครับถ้าเราเอา system ใหญ่ๆลงพื้นที่เงี้ยทุกคนรอบๆข้างหรือชาวบ้านรอบๆข้างเขาก็จะมามองเรานะครับเราก็จะกลายเป็นจุดเด่นจากตรงนั้นไปนะครับผม ตรงนี้จะเป็นการทดสอบ flare นะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่าเลนส์อายุ สามสิบ ปีเนี่ย มันจะต้องมี ghost และมี flare แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง flare มันกลมมากเลยนะครับ flare ที่มาจากดวงอาทิตย์ตรงๆนะครับ ถ้าองศาพอดีนะครับ ไฟมันจะแบบเป็นดวงสวยมากนะครับ ซึ่งผมชอบมาก บรรยากาศที่ผมถ่ายคือ บรรยากาศในภาคเหนือนะครับ ซึ่งผมอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับ ทดสอบที่จังหวัดแพร่ แล้วก็ ทดสอบก่อนหน้านี้ก็คือที่เชียงใหม่นะครับ ช่วงที่ หมอกควันเยอะๆ ณ ปัจจุบันก็หมอกควันเยอะนะครับผม มันก็เลยให้แสงที่ไม่ได้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวต้อง เอ่อ เอาไปใช้จริงๆจังๆก็คืออาจจะมีงานที่ต้องลงไปภาคใต้หน่อยหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ไปเจอกับแสงที่น่าจะคลีนกว่านี้เยอะเลยนะครับผม แล้วก็ ผมจะให้ดูว่าการโฟกัสใกล้ๆมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่เห็นก็คือผมโฟกัสที่ รูปปั้นเณรนะครับ ซึ่ง เราก็เห็นแล้วว่า อ่า มัน มันมี depth of field อยู่พอสมควรนะครับผม ที่ระยะ ยี่สิบ เนี่ย สามจุดห้า f เนี่ย อ่า มันเข้าใกล้สุดเนี่ยประมาณคืบหนึ่งนะครับ ถ้าเราวัดจาก ให้เราวัดจาก อ่า เซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ไปจนถึง อ่า วัตถุที่เรา โฟกัสนะครับ ก็จะได้ประมาณคืบหนึ่งของผมนี่น่าจะประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เซนได้นะครับผม มือผมใหญ่นะครับ ก็เลยประมาณนี้นะครับ ก็เราก็จะเห็นว่ามีการ อ่า ทำระยะชัดลึกชัดตื้นอยู่พอสมควรนะครับผม แล้วก็ ผมก็มองว่า อ่า มันก็ยังสามารถเอาไปถ่ายงานในพิธีสำคัญได้นะครับ เพราะว่าตรงกลางมันคมมากทุกคน ผมประหลาดใจมากเลยนะครับ มันจะคมไป ถึงประมาณ เอ่อ เกือบเกือบขอบนะครับ แต่ขอบมันดิ่งเลยนะทุกคน ถ้าขอบภาพปุ๊บนี่คือความคมชัดมันดิ่งมากเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ค่า F ที่ผมคิดว่ามัน the best สุดเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ เอฟ สิบเอ็ด เลยนะครับผม ซึ่ง ถ้าเกิดว่าดันไปมากกว่านั้น มันก็ มันก็จะตกลงมาตามเรื่อยๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาไปใช้ถึง เอฟ ยี่สิบสอง เอฟ ยี่สิบเก้า เพื่ออะไรนะครับผม ผมก็ ประมาณนี้ครับ ใช้ประมาณไม่เกิน เอฟ สิบเอ็ด อยู่แล้วนะครับผม โอเค แล้วเรามาดูระยะที่ สามสิบห้า กันนะครับ ระยะที่ สามสิบห้า เนี่ยเราจะเห็นว่า เอ้ย มันก็ใช้ได้นะครับ ถึงว่า จะเป็น อ่า ค่า F ที่ สี่จุดห้า ที่ wide open นะครับ แต่เราก็จะเห็นว่ามันก็ยัง มีระยะชัดลึกชัดตื้นอยู่นะครับ เราต้องเข้าใจ การทำชัดลึกชัดตื้นด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่าค่า F สูงจะทำชัดลึกชัดตื้นไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ระยะของเลนส์ด้วยนะครับผม ซึ่ง สามสิบห้า มันก็เป็นเลนส์ช่วง normal ที่ อยู่ในระยะสายตาเรานะครับ ที่ สี่จุดห้า ใน full frame มันก็สามารถที่จะทำละลายหลังได้นิดหน่อยนะครับผม ก็ถือว่า เอ่อเอาไปเก็บงานแบบถ่ายกลุ่มถ่ายหมู่หรือว่าเอาไปเล่นแบบ feel วาย ทู เค ในยุคสมัยนี้ได้อยู่นะครับผม ก็ตามนี้นะครับผมกลับไปที่สตูครับผม อ่ะผมก็จะขอสรุปเลยก็แล้วกันนะว่าเลนส์ตัวเนี้ย ยี่สิบ สามสิบห้ามิลลิเมตร f สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า USM เนี่ยมันยัง ใช้ได้อยู่นะครับในยุคปัจจุบันนะครับถึงจะเป็นยุคที่มันเปลี่ยนผ่านมาตั้งแต่ยุคฟิล์มมาจนถึงยุคดิจิตอลยุคแรกยุคต่อมาแล้วก็ยุคพัฒนาจนถึง mirrorless ปัจจุบันนะครับ ผมก็ยังใช้อยู่นะครับแต่ผมต้องบอกว่ามันมีข้อเสียอยู่นะครับคือ หนึ่ง ค่า vignette มันสูงมากก็คือขอบดำมันเยอะมากนะครับผมตัวนี้แล้วก็สองก็คือ มันหายาก หายากมากๆเลยครับตัวนี้ ผมอะ ตอนแรกผมไม่ได้อยากได้ตัวนี้นะทุกคน ตอนแรกอะผมอยากได้ตัว ยี่สิบมิลลิเมตร f สองจุดแปด นะครับ ซึ่งเป็น USM เหมือนกันแล้วก็เป็นเลนส์ที่ผลิตมาในยุคใกล้เคียงกันนะครับ ตัวขอบทองนะมันจะผลิตมาในยุคใกล้เคียงกันทั้งหมดเลยนะครับ โอเคแล้วก็ ข้อที่สามนะครับที่มันเป็นจุดด้อยของมันก็คือ เอ่อ มันอ่ะค่อนข้างที่จะมี อาการที่แบบว่า ผมไม่รู้ว่าเป็นที่เลนส์ผมหรือเปล่านะหรือว่า มันเป็นมาตั้งแต่โรงงานแล้วนะว่า เวลาเราเปลี่ยนระนาบโฟกัสเนี่ยบางครั้งอ่ะมันไม่สามารถโฟกัส ได้ทันใจเรานะเพราะว่า USM มันเนี่ยเหมือนเหมือนว่า มันไม่ได้เร็วเท่า USM ที่มัน อยู่บนขอบแดงนะครับ ไม่เท่ากับไอตัว ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ ที่ผมเคยรีวิวด้วยนะครับเพราะว่า ไอตัวนั้นก็เร็วนะครับแต่ตัวเนี้ยมัน จะว่าเร็วก็ไม่เร็วนะครับจะว่าช้าก็ก็ไม่ได้ช้านะครับ ประมาณ เอส ที เอ็ม นะครับแต่ เอส ที เอ็ม สมัยนี้มันเร็วนะทุกคน มันน่าจะประมาณ เอส ที เอ็ม สมัยที่มันยังอยู่ใน สี่สิบมิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด นะครับเลนเลนแพนเค้กนะครับ อ่าเร็วประมาณนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ อ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าเป็นข้อเสียข้อที่สี่ก็แล้วกันนะครับผมมาเช็คใน lens correction ในเอ่อโปรแกรม Lightroom Classic ของผมนะครับ เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผม ไม่มีเลนส์ตัวนี้ใน lens correction นะครับ ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราสามารถหาแบบเลนส์ที่ อ่า เอ ไอ เขาจะคำนวณว่าเราควรใช้แบบ lens correction ของตัวไหนในการแก้ขอบมืดของตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็พอได้อยู่นะครับแต่ถ้าใครที่แบบว่า เอ่อ ชำนาญหน่อยนะครับที่ เก่งในเรื่องของการแก้ vignette หรือความคลาดเคลื่อนทรงกลมเนี่ย คุณก็ แก้เองเลยก็ได้ครับ มันสามารถ manual ตรงนั้นได้นะครับผม สุดท้ายแล้วผมก็ต้องบอกว่า ถ้าสมมุติคุณมีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย แล้วคุณต้องการหาเลนส์ wide ดีๆสักตัวเนี่ย ไว้ ติดตัวติดกล้องไว้ไปถ่ายงานบ้าง หรือว่า ไปถ่าย vlog บ้าง ตัวนี้ดีนะครับ ตัวนี้ดีเพราะว่ามัน เล็กแล้วมันเบา แต่มันหายากอย่างที่ผมบอกไปนะ แต่ถ้าคุณเพิ่มเงินอีกสักประมาณ แปดเก้าพัน ตัวนี้ ห้าพัน นะ แปดเก้าพัน เนี่ยคุณจะได้ สิบเจ็ดสี่สิบ เอฟ ซี แอล นะครับผม ซึ่ง ถ้าผมมองแล้วเนี่ย คุณไปตัวนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องมาอยู่กับตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้า budget จำกัดจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันหลุดมาในตลาดนะครับ อย่าลังเลครับ ซื้อไว้ ซื้อสะสมยังคุ้มเลยครับตอนเนี้ย ผมบอกจริงๆเลยนะ โอเค สุดท้ายแล้วผมก็จะต้องบอกทุกคนว่า วันนี้ผมมารีวิวเพียงเท่านี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ผมทอย Toy Kitsada ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย